อย่าเอาธรรมะมาหาแดกก็พอ มึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึง หมายถึงอาจารย์เบียร์ หมายถึงฉัน หมายถึงใครคะ หมายถึงตัวคุณก่อน ก่อนอื่น เสือกอะไรด้วยล่ะคะ ธรรมะไม่ได้ไปหนักอยู่บนหัวบิดามารดาใครนะคะ ธรรมะเป็นสิ่งที่คนมีปัญญา เปรียบเป็นบัวสามเหล่า ใครมีปัญญาฟังในเหล่าไหน ก็อยู่ในเหล่านั้นไป ไม่เห็นจำเป็นต้องไปตัดสินเหล่าอื่น ให้คิดต่ำตมเหมือนเราเลย คุณมีปัญญาฟังแค่ไหน คุณก็เอาไปใช้แค่นั้นสิ คุณจะไปนั่งตัดสินคนอื่นเอาธรรมะมาหาแดกหรือไม่ ทำไมล่ะ ถ้าคุณเจริญแล้ว แต่คุณไม่มีธรรมะหรือเปล่า คุณเลยไม่มีปัญญาเอาหูของคุณไปฟังธรรมะจากคนอื่น และมองว่าคนอื่นเอาธรรมะไปหาแดก อ่ะ หนังสือพุทธวจนะเล่มนี้ มีคนอ่านเป็นร้อย มีคนอ่านเป็นพัน แต่มีคนเอาไปใช้จริงได้กี่คนคะ ก็คนที่คิดว่าตัวเองรู้อ่ะ แต่ไม่พอกินอ่ะ อ่านไปเถอะ อ่านจบไปเถอะ ใช้ไม่เป็น แต่คนที่อ่านออก เขาจะอ่านแค่ท่อนเดียวนะ ตีความหมายง่ายๆนะคะ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย ประโยคสั้นๆ แต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน ตีความหมายไม่เหมือนกัน นำเสนอไม่เหมือนกัน แชร์ไม่เหมือนกัน เรียกว่าจริตการสอนของแต่ละคน ฉันอ่าน ฉันได้อะไร ฉันก็จะแชร์ในแนวของฉัน คนที่ฟังฉันเข้าใจ จริตเดียวกัน ศีลเสมอกัน ชอบฟัง คนที่โง่ดักดาน คือคนกลุ่มไหนรู้ไหม ฟังไม่เข้าใจ ไม่ใช่จริตตัวเอง ไม่ชอบบุคลิกเขา ไม่ชอบกิริยาเขา ไปบอกมึงสอนผิด มึงอธิบายผิด ไม่ถูก ที่กูอ่านมาถูก แต่ทั้งๆที่มันเป็นประโยคเดียวกัน แค่ตีความหมายไม่เหมือนกัน แค่เอาไปใช้ไม่เหมือนกัน ก็เที่ยวไปตัดสินกันเองว่าของกูดีของมึงไม่ดี นี่เรียกว่าคนโง่ค่ะ คนฉลาดจะไม่สนใจว่ามึงตีความหมายประโยคนั้นอย่างไร แต่เขาจะสนใจแค่ว่าเมื่อมึงตีความหมายแล้ว มึงเอาไปใช้ได้หรือเปล่า การจะเอาธรรมะมาหาแดกหรือไม่ มันไม่ได้อยู่ที่บุคคลนั้นๆ แต่มันอยู่ที่ปัญญาคนฟัง มึงมีปัญญาฟังหรือเปล่าล่ะ ถ้ามึงมีปัญญาฟัง แสดงว่าชีวิตมึงต้องเจริญ รุ่งเรืองเป็นประโยชน์ มีปัญญาที่จะสอนคนอื่น แต่ถ้าวันนี้ชีวิตมึงอะดักดาน จะเข้าโรงอยู่แล้ว กินก็ยังไม่พอ พ่อแม่ก็เลี้ยงไม่ได้ ทำงานงกๆๆ ไม่รู้จะหยุดทำงานได้เมื่อไหร่ แสดงว่ามึงไม่มีปัญญาฟังเขา มึงไม่มีปัญญาใช้ธรรมะ มึงไม่มีปัญญาเอาไปทำมาหากินได้ เพราะธรรมะสามารถเอามาสร้างปัญญาให้มีอาชีพ ให้ใช้หล่อเลี้ยงชีวิตได้ ให้รู้จักทุกข์ ให้รู้จักชีวิต ให้รู้จักว่าอะไรควรยึด อะไรควรวาง อะไรควรใช้ สังขารหรืออวิชชาคืออะไร ธรรมะสอนไว้ และอีกคนที่บอกว่าอย่าเอาธรรมะไปหาแดกอย่างมึง เป็นใครอะคะ มีกินหรือยังคะ พอกินหรือยังคะ มีประโยชน์หรือเปล่าคะ และไอ้คนที่บอกว่าไม่ได้เอาธรรมะไปหาแดก ก่อนที่จะไปหาแดก เอาไปใช้เป็นหรือยังก่อน ตั้งคำถามกลับไปอย่างนี้สำหรับใครอีกหลายคนเลยนะ ที่มองว่าอาจารย์เบียร์ ที่มองว่าคนที่ออกมาสอนธรรมะตอนนี้ เอาธรรมะมาหาแดก เขาอ่านมาหนึ่งบท เขาได้ประสบการณ์อะไร เขาเอามาแชร์ เขาเป็นประโยชน์ค่ะ เขาแชร์มุมมองความคิดทัศนคติของเขา คุณไม่มีปัญญาฟัง คุณแค่สไลด์ผ่าน คุณไม่มีปัญญาฟัง คุณแค่บอกช่องเขา และไปใช้ชีวิตอันต่ำตมของในที่ของคุณ ใน comfort zone ของคุณ ไม่ใช่ คุณไม่มีปัญญาฟัง ตีความหมายในแบบที่คุณเอาไปใช้จริงไม่ได้ และชีวิตก็ไม่เจริญอยู่ และไปบอกว่าคนที่เขาเจริญแล้ว มึงผิด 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 แบบเนี้ยเป็นขยะต่อสังคมนะคะ โดยเฉพาะไอ้คอมเมนต์เนี้ย ขยะนะคะ คุณน่ะพิจารณาตัวเองดูว่า ไอ้ที่ไปกล่าวหาว่าคนอื่นเขาทำมาหาแดกเนี่ย ไอ้ธรรมะของคุณน่ะมีปัญญาใช้มันก่อน หรือยัง ฝากไว้ให้คิด คิดเห็นอย่างไร ลองคอมเมนต์สำหรับคนที่เม้นต์แบบนี้ คิดเห็นอย่างไรกับคนที่อ่านหนังสือ จบทั้งเล่ม แต่ไม่มีปัญญาใช้มัน กับบางคนที่อ่านบางท่อนบางกรนำมาใช้เกิดประโยชน์แบ่งปันผู้อื่น แบบนี้เรียกว่ามีประโยชน์ต่อสังคมหรือไม่ ทุกคนลองคอมเมนต์นะคะ หากใครชอบเนื้อหานี้และอยากสนับสนุนให้ครูขึ้นไลฟ์ให้ครูทำคลิปออกมา และ รู้สึกว่าเนื้อหานี้มันดีต่อสังคมก็ฝากทุกคนกดหัวใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด save กดคอมเมนต์ และเขาเรียกว่าอะไร ร่วมสนับสนุนช่องนะคะ ในส่วนของตัวเพจก็สามารถกดโปรแกรมสมาชิกนะคะ ใน story ได้นะคะ กดให้ของขวัญได้นะคะ ใน YouTube ก็สามารถให้รางวัลได้นะคะ หรือสนับสนุนช่องของครูได้ที่ คิว อาร์ Code ในแต่ละช่องทางได้เลย เพื่อให้ทีมงานและตัวครูสรรหาความรู้มาแบ่งปันให้กับสังคมต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคำตอบหน้าในไลฟ์สดด้วยค่ะ